วิธีทำเกราะสะท้อนเวลามอนมาตีเราแล้วตายเองแบบนี้ทำยังไงนะคะ นี่ตายเองเลย ใครไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้กดติดตุ่มเครื่องหมายบวกสีแดงแถวๆนี้ไว้ก่อนได้เลยนะคะ ชุดเขียวๆหนังเหนียวแบบนี้นะคะ ใช้วัสดุแค่ สาม อย่างเท่านั้นเวลายืน เอ เอฟ เค คือสบายมากเลย ใครลากมอนมาตีใส่เราก็เอาไม่อยู่นะ โดยวัสดุที่เราใช้นะคะ อันแรกเลยก็คือยูเรเนียมใส่ไปเลย สิบเจ็ด อันตามมาด้วยแร่ mithril ค่ะ สิบสาม อันและ obsidian อีก สิบถึงสิบสาม อันค่ะ แล้วเราก็กด forge ไปได้เลย แต่ว่าพี่เคยทำไปแล้วนะคะ แล้วก็ขอเก็บ obsidian เอาไว้ทำอย่างอื่นนะ โดยทั้ง สาม แร่ที่บอกไปนะคะ หาได้ในถ้ำที่ถูกทำลายที่โลก สอง ได้เลย ส่วนจุดแนะนำที่ให้ไปหานะคะ พอเข้าถ้ำมาแล้วให้เรามาทางขวาจะเจอกับป้ายอันตรายนะคะ เข้าไปเลย จากนั้นก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ใครกลัวลืมสามารถกด save ไว้ก่อนได้เลยนะ จะเจอกระเสาต้นนี้ให้เลือกทางขวาค่ะเลี้ยวขวามาเลย จะเจอกับตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนรวมละ หินตรงนี้ก็ทุบได้นะคะ พอลงมาด้านล่างตรงนี้จะเป็นพื้นที่ลาวานะคะ ก็ให้เราหาหินแมกมาค่ะทุกคน และนี่คือหน้าตาของหินแมกมานะคะ ที่ถ้าเราทุบไปแล้วมีโอกาสที่เราจะได้หิน obsidian นะ และหินก้อนใหญ่ๆนะคะ ที่มี เอช พี สองพัน กว่าแบบนี้นะ มีโอกาสที่จะ drop ยูเรเนียมกับ mithril ค่ะ ซึ่งไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะทุกคน มีทั้งข้างใต้ที่เป็นพื้นที่ลาวา แล้วก็มีตามด้านบนด้วยนะ แต่ว่าต้องหาหาเอาหน่อยนะทุกคน นอกจากเสื้อเกราะสะท้อนแล้วนะคะ ส่วนหมวกและส่วนขาก็สามารถทำสะท้อนได้เช่นเดียวกันนะ ก็ให้เราลดหลั่งจำนวนแร่ที่เราใส่ไปนะคะ มันก็จะได้ส่วนต่างๆขึ้นมาเอง อ่ะ คิดอีกแล้ว หมายถึงมอนนะไม่ใช่พี่ เอ๊ะอย่าลืมแท็กหรือส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนช่างตีเหล็กที่กำลังตามหาชุดเกราะดีๆมาใส่กันนะคะ ฝากเคาะหน้าจอสองทีกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย